สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศตอน บ่ายๆนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL บ่ายโมงห้าสิบนะครับผมตอนนี้ทีมงานเขากำลัง เตรียมสิ่งเตรียมของตั้งของนะครับผม นี่ครับพี่น้อง เอ้ย ขืนไฟขืนโค้งขืนยั้งเลยครับ ก็ติดสถานการณ์โหนกระสวยครับรายการโหนกระสวยครับผมวันนี้แดดแรงมากนะครับ แดดร้อนสุดๆเลยครับผม สบายดีหรือเปล่าคบกับเขาแล้วเป็นไงบ้าง อ่ะ เออ ให้คอยมันตายเองซะคอยมันคนสั่นต่ำ ห้าแดกดัก พี่น้องครับบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ เตรียมไฟเตรียมฟืนอ่ะพี่แรกครับมือแรกมือแรกหกโมงแรกครับพอกันครับผม วันนี้เราสตาร์ทตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับผม เพื่ออยากให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นครับมื้อนี้วันเสาร์นะครับผม วันเสาร์อย่างดีเลยนะครับผมวันเสาร์อย่างดีเลยนะครับ สุดยอดสุดยอด ทางทีมงานเขากำลังเตรียมความพร้อม สมบ่ โนด โอ้ยเนาะ ฮาแดกดาก คือข้างนี้ก็ เตรียมความพร้อมนะครับผมป๊าด กำลังติดประดับประดาป้ายนะครับผม ลำโพงหนึ่งข้างเสร็จแล้วครับ บ่าวโอ๊ตนะครับผม บ่าวโอ๊ตคนอุดร บ่าวโอ๊ตคนอุดรครับ โอ้คัน ป๊าดสนามกว้างขวางนะครับพี่น้อง กว้างสุดๆเลยนะครับผม กว้างสุดๆเลยครับผม ถือว่าบ่ธรรมดาครับสนามนี้ นะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายนะครับมื้อแลงมาม่วนนำกันครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับพี่น้องบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมเกาะติด รายการโหนกระสวย ป๊าดเดินกว้างๆ พาไปเบิ่งหน้างานครับพี่น้อง แดดครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด สุดยอดของความแดดนะครับ บ้านทองหลาง โบ๊ะบึงทองหลาง ทางหน้างานครับ มีร้านกับข้าวกับน้ำเต็ม คือหน้างานนะครับ ตอนนี้ขึ้นไฟขึ้น เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ แดดมีต้นคอนวอยนะครับ เอาสู้ไปสู้ไป ได้แต่ให้กำลังใจ หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะ เข้าร่มข้อยก็ได้ เดี๋ยวหน้าสิบ่เข้าแป้ง เดี๋ยวสิว่า ว้าย หน้ากานต์ชัยคือแหล่แท้ สิว่าล่ะ เกาะติดสถานการณ์ ทางนี้ก็สิเป็น วัด ครับพี่น้อง อ้าว รถคันนั้นคือจอดไกลแท้ โอ้ กว้างกว้าง ครับพี่น้องนะ คุณ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้ ฮ้อน แดดเผาแล้วครับ แดดเผาแล้วครับ เย็นบ่
ฮะ
เย็นอยู่เนาะ
ที่
โอ้ย กิน
โล่งไหมลมมันโล่ง
กินคงกินโค้ก ร้อน
กินแต่แต่น้ำไหม
ข้าวกินบ่ได้ดอก โอ้ย น้ำหวาน น้ำชีวิตอีกแล้ว ฮะแต่งหน้าแล้วป๊าดแต่งหน้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บอจ้า
แต่งเลยลูกแต่งเลย
อันค่ะไปลงคนอยู่ค่ะ
ฮะ
ลงคนแล้วกันสิมาอาบน้ำ
โอ้นี่คือว่าน้ำบ่ไหล
ไหลอยู่ค่ะ
ไหลบ่
หลายหมอง
น้องๆกำลังลงของลงหยังนะครับผมพู้นเอาเอาลงขนลงขนวันนี้เร็วรวดโอ้โอ้โอ้รวดเร็วทันใจนะครับสวัสดีครับป๊าป๊าสวัสดีครับเราแจกของสุดยอดสุดยอดบรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับมื้อนี้คุณกำลังใจไปไหนอ่ะ
เย็นกว่าเต็นท์อีก
ใช่โอ้ยตรงนี้มันเย็นเย็นอยู่นี่เราก็จะอืมโอ้นี่ครับพี่น้องครับอะไร
ไอ้บันขึ้นน่ะ
<laughs>
เต็นท์ใหญ่น่ะ
นู่นผมนั่งนู่นผมนั่งเต็นท์นู่น
อ๋อวันนี้อ่าวันนี้กลางไง
กลางกลางกลางนั่งเต็นท์ใหญ่น่ะเดี๋ยวก็สี่โมงอาบน้ำห้าโมงก็แต่งตัวแล้ววันนี้เริ่มหกโมงหกโมงเย็น
ก่อนเลยพี่ชัย
ฮะ
เล่นก่อนเลย
แมนเล่นก่อนเพื่อนเลยมากับใครอ่ะ
มาคนเดียวครับ
อ๋อไปเบิ่งน้องๆครับเขาอ่านทำงานกับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัส
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายมื้อนี้นะค่ะกะสถานที่ก็เป็นใจแห้งค่ะ
เออ เออเออ
สนามวัดกว้างขวางค่ะ พี่น้องค่ะ
อืม
มองอยู่มองเศร้า
เหมาะสำหรับการมานั่ง
แมนค่ะเหมาะ
มาบ่แม่นนั่งเหมาะสำหรับการมาเต้น
เหมาะสำหรับการมาเตยค่ะ
มาเต้ยเต้ยเสดิร์ด
เตยเสด็จโซ
ตี
ครับ
ตายไปเลยมื้อนี้
ลังกาเต้นปีนเต้นนอนเต้นได้เมื่อค่ะ
มาเด้อค่ะมื้อนี้เริ่มหกโมงเย็นนะคะ
หกโมงแลง
เป็นต้นไปค่ะจนกว่าพอดีสั่งเลิก
หกโมงแลงบ่เว้าบ่เว้าหลายอย่าห่างมาเริ่มบึ้มบั้มขึ้นเลย
แมนค่ะ
แมนค่ะ
เออ
จนกว่า สิมีคำสั่งมาเพิ่นล่ะค่ะเล่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ
จนกว่าก็ ก็ จนกว่า จนกว่าจะมีคำสั่ง
แม่นค่ะอยู่กับเพิ่นบัดนี้บ่ได้ขึ้นอยู่กับเฮาแล้วล่ะ
โอ้ กูเมื่อยกับคำสั่งเลย
คืออยู่กับเพิ่นถ้าได้ร้อนเต้นไปอยู่ดีๆกะอันร้อนก็มีค่ะบางคืนค่ะ
มื้อคืน เมื่อคืน เมื่อคืนนี่สามทุ่มกว่าแล้ว
แมน
สามทุ่มห้าสิบสามทุ่มห้าสิบนี่ล่ะมั้ง
สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งนี่เริ่มเริ่มได้ยินแต่มอนิเตอร์แล้ว
เริ่ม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 ลดเสียงลง
แต่ว่าแต่ว่าก็อย่าให้เพิ่นมาสั่งหลายแล้วค่ะหมอลำค่ะบ่แม่นแม่ค้าอาหารตามสั่งเนาะค่ะพี่น้อง
เออ อืม บอกบอกเพิ่นว่ารู้จักเวลาอยู่ดอกบอก
มันบ่คุ้ม
แม่นค่ะเพิ่นรู้จัก
เพิ่นว่า เออ
มันบ่คุ้มค่ารองพื้นค่ะพี่น้องค่า
เวลาอยู่ดอกอย่ามาสั่งหลาย
เออ
รองพื้นแพงหลาย
แม่นๆมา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 ขนของเรามาพู้นครับพี่น้อง Happy Birthday พระเอกยอดครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนานะครับผมเป็นนี่เป็นวันมื้อสันวันดีขอให้ได้มาลัยหลายๆเด้อสาธุสาธุ
พากันไปอวยพรแล้ว
บ่
แต่อยากฝาก
ฝากหยัง
หันมากล่องมาทั้งที่
เออ
อันเงินอยู่ใต้ต้นบักม่วงใต้ต้นบักเขียบใต้ต้นขนุนนั่นฝังไว้สามปิดสี่ปิดนั่น
ไปขุดมาแม่นบ่
ขุดมาใส่แน่
สิใช้ตอนใดแม่นบ่
เออสิใส่ยามใดแค่นี้ล่ะฝากซ้ำนี่ล่ะ
เออ เอาสิ
ไปไว้ในศาลาน้ำกัน
เอาสินะครับ
เออเดี๋ยวเอาตู้มาไป
เจ้าฮ้อนบ่ยายเฟืองนี่
เพลงอันนี้มันชื่อหยังวะ
อ้ายจน
บัวของสาธิตไหมฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาวรักสาวสาวอย่าไปไว้วัง
เรือดวงดาวรักสาวๆอย่าไปไว้กะ
รักแท้คือแม่ผม
เออรักแท้คือแม่ผมผู้หญิงจะได้เมื่อไรจะได้ก็คือแม่ของเราอ้างอรชร
มันเป็นลำเดินมาอันบ่
เรียกรู้ฟังโอ้ม่วนเด้อเพลงนี้
ม่วนม่วน
ป๊าดบ่ได้ฟังโดนแล้วนะร้องได้ยายเฟืองไสยายสามเฮ็ดคือฝอ่า
ข่อยอยู่นี่เด้อสิมาไว้น้ำข่อยนี่
เฮ็ดคืออั่นมาดามฝรั่งนี่เนาะ
อันหยัง
ป๊าดเหมาะคือมาดามเมียฝรั่งนี่ล่ะ
เอาเมียฝรั่งเนาะ
ป๊าดฝรั่งหยังล่ะบักสีดาสุกนี่บ่
เออ
<laughs> โอ้ร้อนๆอะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องบรรยากาศเตรียมความพร้อมนะครับโอเควันวันเกิดเด้อมันมาเด้อวันนี้เด้อวันนี้เราเตรียมความพร้อมแต่เว็นนะครับเพราะว่าขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับผมวันนี้อากาศร้อนอบอ้าว แอดเฮ็ดงานดีดีว่ะ
พี่การชัยไม่มาเรากลับบ้าน การชัยไม่มา
ไผสิรำฉากแรก
การใช้จะลานี่ละ ลานี่ล่ำฉากแรกใช่ไหม
ไปโลด
แต่ว่า เขาบ่ให้ล่ำเพราะว่าเป็นบทกือ ใส่นี่บ่
แม่นแม่นตั้งละเออโอ๊ยตื่นแล้วเหรอโอ๊ยมากับลูกสาวด้วยเห็นไหม
มีสองบ่ไอ้ ได้ไป
จ้าสองอ่ะสองอ่ะขอบคุณพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องเดี๋ยวจัดสิ่งจัดของก่อนครับผมครับ